One, two, three, come on!
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้จะปาพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับ มายำไก่
เห็ดขน
ใส่เห็ดขนครับ วันนี้ยายปันนำเสนอครับยาย ปันว่าเหมาะเด็ดขาดอยู่ว่ะ ตอนนี้เขาเอาไก่ มาต้มกันนะครับ ไก่สองตัวครับ หม้อแค่น้อยไปน้อยเนาะ เป็นอย่างครับเดี๋ยวมัน ห่อนมันเข้าตีเข้าตังพอดีจับแบะครับ ครับผมวันนี้เขาเนี่ยยำไก่ใส่เห็ดขนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ต้มไก่กันเนาะเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ ครับผมตอนนี้เขาก็เปลี่ยนหม้อกันเนาะตะกี้หม้อมันแก่นน้อยลงไปเนาะไก่สองตัวครับแน่นลงไป เปลี่ยนหม้อเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ
เป็นเหี่ยวก่อน
โซ่หน่อยโซ่หน่อย
โตหน่อย
จะรามองอีหรอ
ยายปันนั่นอย่างครับตอนนี้
เอาน้ำไปเติมหม้อต้มไก่มันน้อยไป
อ๋อไก่มันน้ำมันน้อยอะ
ครับผม ใส่นมปลอมต้มเหมือน
นี่ครับพอไฟ ลุกดีขนาดครับ ครับผมจังหวัดพะเยาครับฝนตก หมดคืนหมดวันครับกำลังยั่งนี่นะครับ ถ้าอย่าหมดแล้วก็นี่ เอาไว้แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่ว่าบ่ได้การได้งานนะครับ ห้องก็กล้าขายคนก็บ่ออกบ้านออกจ้องกันเลยเนาะ ย่างกันเด้อฝน ตกก็ตกบ่ค่ำบ่คืนบ่เนาะ ครับผมเดี๋ยวเรารอไก่สุกสักกำหน่อเดี๋ยวเรามาพอวิธีการยำไก่ครับ ครับผมนี่ก็เป็นเห็ดขนเนาะ เห็ดขน ได้มาใหม่ๆเลยครับ ฝนตกก็ดียังเฮ็ดนักหน่อไม้นักนะครับ มาเสียยังที่มันตกบ่วันเนี่ย ตกบ่วันที่เปิ้นมาโซล่าหากินกันเนาะ บ่ไข่ท่านะ ครับผมตอนนี้เขาก็ตำพริก แกงกันนะครับ อันดับแรกก็ตำบะแคนนะครับ ใส่บะแคนลงไป แคนเนี่ยต้องขาดบ่ได้นะยำไก่นะ ต้องหอมนะครับ เป็นเครื่องเทศ กับข้าวคนเมืองเขานะครับ หอม กลิ่นหอมออกเลยครับ ข่ามาใส่เลย หอมขาว
อืมของเขา
จะไข่ สูตรเดียวก็ตำพริกลาบนะครับ
ก็ตามด้วยเนาะ ไปเนาะ
ตำอย่างเดียวครับตำให้ละเอียด ตามด้วยตะไคร้ หอมแดง หอมแดงเขาไปจีไฟให้น้อยกันเลยครับมันจะได้หอมๆนะครับ ตามด้วยกะปินะครับกะปิจีนะครับ ตามด้วยพริกแห้งนะครับพริกแห้งจีนะครับ ครับผมตอนนี้พริกแกงเขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับนี่ไก่ที่เขาต้มนะครับ น้ำเดือดสะบุนสะบุนเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เขากับ ล้อไก่สุกเขากับมาฉีกนะครับ ฉีกเห็ดขนนะครับ
เหนียว
ครับฉีกเป็นชิ้นๆนะครับคนใดมักชิ้นใหญ่ก็ฉีกอันใหญ่น้อยนะครับคนใดมักกินน้อยก็ใช้ ฉีกน้อยๆนะครับ นี่แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เห็ดโคนเขาก็ฉีกแล้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพอไก่หน่อไก่สุกแล้วยังหน่อ ตอนนี้ไก่เขาก็สุกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ขันโตกแล้วไว้มันเย็นสักกำนะครับเดี๋ยวเขาฉีกครับฉีกเป็นชิ้นๆ
ไตมันไต
นี่ครับเรียบร้อยซีกไก่เรียบร้อยนี่ไก่ซีก เห็ดขน ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวไปใส่ในหม้อแกงได้เลยครับ ร้อยครับ
เอานั่นมาเพิ่มว่าใส่
ครับผมต่อไปก็เอาไก่ลงไปใส่ในหม้อเหมือนเดิมครับไก่ที่เขาฉีกไว้นะครับก็ขอน้ำเดือดเนาะ
ตาม
ต่อไปก็เอาเห็ดลงไปนะครับ ด้า หม้อใหญ่ๆเลยครับวันนี้
ปากมันปุ่น
ถ้าใครชอบเอาพริก แกงไปคั่วกับไปคั่วจะเอามีน้ำมันก่อนก็ได้นะครับแต่วันนี้เขาบะเจ้านะครับ
ยำเมียง
เขายำแบบเมียงๆครับ ไม่ต้องโซ่น้ำมันครับ น้ำล้างโคกครับ ใส่เลย เข้าใกล้โต๊ะ เข้าใกล้ เลย ตาตาตา จะเหมาะปันไดมาโหครับ
ผงนัว
ต่อไปกับปรุงรสนะครับ ผงนัวครับผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับ ตามด้วยรสดี คนให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ จิ้มครับ
กินนะ
ไอ้ปันว่ากลนป้าแป้อยู่ จะมอกระจ้า แกงไก่ใส่เห็ดขนครับ
ยำ
ยำไก่ใส่เห็ดขน แต่ว่าลืมหยังลืมใส่น้ำห้าครับน้ำปลาร้า
หน่อคน
เพิ่มความนัวครับ แซ่บนัวแซ่บนัวครับ ว่ามันขาดเนี่ยไปยังเลยนะ จิ้มหอมกำครับ ลีกา เหมาะเด็ดขาดครับกับนี่ ถ้าผมต่อไปก็ตักใส่ถ้วยครับ นะ คุณอดโหลดนะครับกำเมียงเขาคุณอดโหลด ครับผมตอนนี้ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะครับยำไก่ ไก่นุ่มเลยครับ หวานจวกๆครับยำไก่นุ่มใส่เห็ดขนครับวันนี้ ครับผมยำไก่ใส่เห็ดขนเขาก็เรียบร้อยครับตักใส่ถ้วยครับ พร้อมรับประทานครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม มากินข้าวแลงด้วยกันครับ ยำไก่ใส่เห็ดโคนครับ ฝนตกแล้วไหมนะครับ เรื่องมีอย่างหม้อเต่ายำไก่ใส่เห็ดโคนนะครับ เด้อ กำเข้าเด้อ หวานจักๆครับ ครบเห็ดขนหงืดหงืดครับ
เนาะอะไรเนาะ
มาหวานจ้อๆครับ มาครับ ครับผมสำหรับคลิปการเนี้ย ยำไก่ใส่เห็ดโคนในวันนี้ครับก็เรียบร้อยนะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ